ไข่มดแดง
นี่นะคะ เดี๋ยว
เจ๊เปล่า
นี่นะคะคือเรากำลังแหย่ไข่มดแดงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวโบจะไปแหย่นะคะ เดี๋ยวญาติโบจะเป็นคนถือกล้องให้นะคะ
มาบัดนี้มาเบิ่งฝรั่งเด้อบัดนี้ มาเบิ่งฝรั่งแหย่ไข่มดแดง
เนี่ยไข่มดแดงเด้อพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
โอ้ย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 มดแดง
ไข่ไข่ไข่ทั้งมดแดงพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ทั้งหมดง่ายคักวะ
แล้วพี่จะมือสุกมันใส่เนี่ย
หนูก็ถือแต่กันจะคุนี่แหละ
เอาเอาคุกเอาไว้ไว้ จับมือมันใส่มึงอ่ะเออจับมือมันใส่
โ
เอาสุดท้ายสองคน
อ้ย
มาเจ้าตัวมันใหม่นะคือนี่
เอาว่าหนักหรอก
จะไปใส่ตะคนในใจเอาห้างมดแดงน้ำแดง
เอา
เออถ้าหมดแดง
ผู้ใดอยู่
ข้างหลังพุ่นน่ะ
เอาหมดแดงจะได้ปะ
เอา
เอาเจ้าซอยเจแดงเดี๋ยวมามาหนูสิทายเองเอาพี่น้องแหละซอย
จอแดนพะนะจอแดน เอา
ไปเอา
เห็นมั้ง
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออถือบ่ถือเนี่ยเออ
มีไข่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 
ประเทศไทย
ไข่อีหลีไข่อีหลี
ไข่หลีได้ไข่ตรง
เอาเอาเฮ็ดได้บัดนี้เอาไข่เอาบัดนี้เอาไข่
ไม่มันถือกระตาได้ไหม
เอา เอามีไข่แตกถือกระตาไข่แตกวันละละจอย
Oh my God.
ไข่แตก
ไปไปไปพี่น้องที่ซอยจอแดง
ไข่แตก
ไข่มาได้เขาบ่ถุงเนาะ
เออเขาก็สูงอ่ะ
เอาจอแดงเนี่ย
เนี่ยจอแดนเฮ็ดตัวตัวที่นั่นมดแดงกันออกมาดิ
เอาไข่แตกแล้วบัดนี้
มันมาถือหางจอแดนเอาไว้
จะได้เอาไหม
เอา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 เงี้ยนี่มัน
เอาเงี้ยเร็วเงี้ยเอาเอาเอา
สมาชิกเด้อสมาชิกไข่มดแดง
Going?
จอแดน
Oh,
โ no no
oh,
<laughs>
no no
เอาลงมาเอาลงมา
เอาลงมาลงมาลงมา
เอาไปคอใส่กับครู
เอาครูใส่ครูทำทาแบบที่นี่เอา
เอาไปคอใส่ครูเอาไปคอใส่ครู
เอาครูใส่ครูแบบนี้มา มันมีใครเหลือบ่น้อยบ่น้อยเหียลงบ่หรอ
เอาคุณน้ำ
ของของของ
คองคองเสีย
Darling, come here, come here, come here.
กระคู่กระคู่กระคู่
ธรรมชาติแค่ทางคุณก็ธรรมชาติ
ได้บ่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 
เฮียจ้าจ้าดูนะผู้มีเฮียเบิดไหมนะ
แม่
ได้บ่เฮียเหมือดติ
เฮียเบิดแล้วมันก็เดี๋ยวมัน
บ่ได้เลยได้ตึ๊บโตใครเฮีย
โอ้ตายแล้วใครอยู่สายโอ้นี่นะคะ
เฮียติ
โอ้ย
Oh, a lot. Honey, look out.
Yeah.
Oh, look, the wasp there.
Yes. Darling, careful.
ย่างเขาไปไม่อย่าไปถ่ายรูปมันหมดแดงกัดที่ไหนไม่หมด
เออ
หัว
ไปฮะนี่ โอ้ big one boy
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Slowly, slowly.
เอาแม่มันเห็ดแหงมันเห็ดแหง
Darling slow slow boy slow
Sorry, sorry.
boy ที่รัก slow slow
สโลสโลกับสโลกับสโลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาอลิ run run run
Oh my God!
อยู่ละตี
โอ้ได้หน่อยหนึงอุ้ยนี่มันเป็นแม่เป็ด
ละตี เอาหมดเดี๋ยวหามึงไง
เบนเบนนี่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 เบนนี่นี่วู้
เงี้ยที่มันเงี้ยมันได้น่ะ
วู้
เอามึงก็ทายทากูปัดหมดแดงนี่เปียง
เออไทยไทยเบนเบน
มันเงี้ยที่หมดอันยาน้องเงี้ยแบบนี้
เอาอย่าน้องแงอย่าน้องแง
ร้อยละสี่ร้อยสำไดเดียว
โลละสี่ร้อยโซสิได้
อันนี้เป็นแม่เป้งเหรอเด้นี่
โซสิได้โลนึงน่ะ
โอ้ยงันยังใครหมดยังห้างหมดแดงเลยจอแดนนี่ดีป่ะ
วู
มันมันอยู่ในในเราอะไรมันได้บ่
้ เอาพี่น้อง
จะตายกับไม่ค่อยกันไม่ได้วะ
โอ้โอ้
เอาไปนี่
ใส่ทางไหน
เนี่ยแม่นอยู่ห้องกับคนนี่ไปตรงนี้ทางนอกเลย
ไปทางนอกวะทางนอก
อ่า
ทีมทีมแย่ไข่มดแดงด้วยค่ะเบิงเบิงเบิงทีมแย่ไข่มดแดง
ป้า ป้า
จ๋า
ผู้ใดถือคู่บาทนี่ล่ะ
ไปยังลูก
เดี๋ยวมาพี่
มูแดงอ่ะป้า
ครับมดแดง
อ้าวบ่ได้มาจงไข่ไว้เด้
เออเออ
จงไข่ไว้ถ้าไทยเด้
หมดแดง
มาพนะจะบักควักไผนะ กินเบิดแล้ววะนี่แม่ว่าสิไทยจำลองอยู่แม่แกงเบิด
โจแดน
เดี๋ยวเกิดมา
แลนหนีหมดโว้ย
ยังมาไทยไว้ถามมาเรียนโอ้ยมาถามมาเรียนมาหันแม่โว้ย
โอ้ยจังหวะนี้มันเป็นแลนแต่ดีแต่ล่างนี่กันเลย
เอา
เนี่ยมันเอามาเลยเห็นบ่
เอาเอายานมาทีมยัน
เออมันยานตัว
พลังงานหมดเพียง
หึมันก็คือ
Are you okay, honey?
Yeah.
Have fun.
Yeah, very fun.
บอบอบอได้อยู่ไป honey go first.
มีบ่ทักไป ทางสูงสูงสูงเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ แตกแล้ว ใหญ่นั้นก็ต่อยแห้งโพดเว้ยมันมวนมันเนาะ
หวบว่าฉัน บอกว่าว่าสิบอกว่าค่อยๆค่อยๆแม่กัน
ซ่าๆนึงจะว่าสิว่าเลยเนาะภาษาอังกฤษว่ากูรู้แล้ว อีนี่ก็ว่าสโลสโลนะโอ้ยปล่อยหยอกหยอกอย่างเดียวนะ
นุกกับรุ่นเนาะนุกกับรุ่น
แม่นมันได้จับหอกจับไว้ไว้ให้ซื่อ
นุกกับรุ่นเนาะ
มันหยอกอย่างเดียวกูจับไม่ไปซื้อๆแล้วมันหยอกอย่างเดียวมันเหี่ยเบิดนั่นน่ะ กูเห็นมันเหี่ยหรอกกูก็เลยหัวเร้อนจ้ะ
มีบ่ห้างแถวนั่น มี
I can sit on the cow.
เนาะ ไปไปไปอีพุ่นนะกองไปพุ่น ไปโกฮะนี่
เห็นแล้วตัดต่อกันสิละที
จ้าไป พุ่นก็คู่
มึงหรอก มึงวางมดแดงมั้งที
Darling you can call มดแดง มดแดง Yeah the ant มดแดง Yeah
นี่มาต้องคอ ระเบียบเนี้ยไปเบิดแล้ว
<laughs> รอไข่มดแดง
มันมีอยู่สูงสูงแม่มันเดียวได้อยู่ว่ะของเฮาเขาไปมัดไม้ ตาใส่ไม้เดี๋ยวเอาไม้สาวบอกบอกดัน
ไม่เจ้าอันใส่อันห้างนั่นน่ะ
นี่สาวบอกข้าวอืม
ห้างอัน
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ฮะ
โอ้เนี่ย
โอ้เห็นแล้ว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 
ฮอด
เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่ลานะพี่ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปฟังทางพุ่นเสียงยังไง นั่นเด้นั่นเด้คุณเด้ละทีคุณคุณสองห้างคุณ ละทีถึงถึงอยู่นั่นนั่นนั่น ฟังทางนั้นน่ะ
โอเค ตาหากินเนาะ
ตาหน่อยปวดวะ ไปไหมนั่นน่ะ
อ่า put inside and then โอเค
โม่บ่
โอ้ยคือเท่าล่ะ
ไปพุ่นไปพุ่นก็ไม่ค่อยเห็นคัก หางตำหางตำเอาเอาเอาตำตัวตำมาที่ตัวตำ
โอ้หมูแดงมาก
เออมดแดงมดแดงตานั่นไข่ไข่
มดแดง โอ้ย a lot of ant
อ๋อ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 แม่มกัดมัน แม่มแม่มไข่ไข่ ผักอย่างเดียวไข่แล้วสิ
เอ้ย หมดกันหำนะหมดกันหำ
โอ้ย a lot
โอ้หมูแดงมาก
โอ้
โอ้
a lot
มดแดงมากคนนั้นมันว่า เอาเอาโอเคโอเค
โอเค โอเคค่ะนี่
เอาลงมาดู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้างนี้ห้างนี้ห้างนี้
อ่ะพี่นักกวางจัดการ
เอาห้างนี้แล้วพี่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้างนี้กัน
another one small one
เอ้ยเยอะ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 ห้างนี้ห้างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้างน้อยน้อยนั่นน่ะเออ ก็เดี๋ยวไม่แย่บ่ตัวนั้น
โอ้ยเบิดเสียดาย
ไม่แย่ไม่เสีย
โอ้ย
โอ
พี่
้
กระตากระตาแม่โอ้ยอยากหัวได้เหรอ โอ้ย
กระตาหน่อยคนเนาะ
พ่อพ่อพ่อบ่นี่พ่อ
โอเคได้นะลิง
อ่ะอ่ะคือหนักแต่สูงมันหนักคนจับไม่ด้วยนี่
เอาละจิมถือเอา
จับจับไม่กับเบิ่ง
ว้าย
กัดว่าหมดกัดว่าแม่มแดงเบิดอรอด
หามเฮียเด้อจอแดนหามเฮียเด้อ
แดงเบิดเลย มีบ่ที่นี่
มีมีโอ้ยไข่ผาง
โอ้ยฝรั่งแม่ใครให้จะได้กระซัง
โอ้คือจ้าโอ้เพราะว่ามันไก่
เออเขาสิกัดมัน
ว้าย ว้าย
มันก็ติดมาด้านกูอะดิ
เอาจำนวนปานนั้นละสูปุ่นปุ่น
ฮะ
พอพอพอ
พอแล้วพอแล้วไปพอแล้ว
หมดแล้วไหมมันเป็นไข่ผางแล้วไหม
ไปแล้วพอแล้วพี่น้องโอ้ยได้หมดแดงไข่หมดแดงย่างหลายแล้วนี่ แม่มันกินเบิดแล้วเนาะ
ไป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 แล่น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 
แม่มันกินเบิดแล้วนี่
กล้าจับ
บอ นี่นะคะโอ้
อันนี้มดแดงฝรั่งแง่
หมดแดงฝรั่งไง
พ่อพี่เด้อข้างนี่
ไปเด้อ
ดากเอาแม่นี่
เออ
เนี่ยเนี่ยเอาออกเลย
แกลงไข่มดแดงกัน พี่กับน้องพี่กับน้องเข้ากัน
ไปไปไปเฮา
เจ้าบัดนี้
ไป
โอ้ย
ไข่หลังได้
เดินเดิน
ครั้งแรกของจอแดนนะคะทุกคนแย่ไข่มดแดงค่ะ คุณน่ะ
มึงนะพี่น้อง
เบิ่งเด้อค่ะบักซีดาไม่แย่ไข่มดแดง
ได้หำหมดแดงแง่ไข่หมดแดง
ได้ไข่ได้ไข่หำได้กระตาวะได้กระตาวะ
ได้ไข่หำหมดแดง
ยกเป้ยกเป้
แล้วก็
ดาลิง
พูดพูดพูด
เอาไปนี่เรื่อง
ไปก็ก็ได้เสร็จ
ทางนี้ไปจับอันนี้เนี่ยหน่อยเฮ็ด
ทีมงานเนี่ย
ทีมงานเด่น แก้วแก้ว
วู้
พุ่นละไข่หลายตัวนี่ไข่หลายนี่ไข่หลาย
เออ
นี่ไข่หลายอยู่
ใครหลายอยู่
เออโหหมานหมานหมาน
ไปลงไปลงไป ไปแล้วจอด จอดจอดลงไป